สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับ ข่าวข่าว นะครับ ข่าวข่าว ที่เป็นประเด็นมาวันสองวันนี้แหละนะครับ วันสองวันนี้แหละ นะครับ คือคำว่าเคียว คำว่าเคียว ไม่ใช่ภาคกลางนะครับเออถ้าภาคกลางเป็นเป็นเคียวเกี่ยวข้าวนะครับ เป็นเคียวเกี่ยวข้าวที่เขาเอามาเกี่ยวข้าว โค้งๆนะครับโค้งๆแต่เคียวภาษาอีสาน นะครับ ภาษาอีสาน คำว่าเคียวมันแปลว่าแรด แปลว่าล้าน แปลว่าดอกทอง ต้องขอ ประทานอภัยด้วยนะครับเออนี่ผมก็ไป search อ่านดู เพราะผมไม่รู้ว่าคำว่าเคียวก็แบบสมัยก่อน ที่คำว่าคายอ้อเราก็ไม่รู้ นะครับ ว่าคายอ้อหมายความว่าไงก็เหมือนกัน อันนี้ผมก็เข้าไปดูใน Google ไป search ดู นะครับ คำว่าเคียวภาษาอีสานแปลว่าอะไร เพราะได้ยินมาวันสองวันสองสามวันเนี่ยได้ยินหนาหูมากเลย ได้ยินหนาหูมากเลยคำว่าเคียว นะครับ ขอให้เข้าใจตรงกันด้วยว่า คำว่าเคียวที่ผมเข้าไปอ่านนะครับเคียวคือล้าน คือแรด คือดอกทอง ฟังแล้วมันไม่ลื่นหู แต่ถ้าคำว่าเคียวเฉยๆ ถ้าเราไม่ได้ไปแปลนะครับเออมันก็ยังพอฟังได้ นะครับ มันก็เป็นอะไรที่ว่า มันก็สะกิดใจคำว่าเคียว นะครับ ที่จะเอามาบอกว่าเออต้องเคียวฟันนี้นะครับเออต้องเคียวฟันนี้ ต้องเคียวฟันนี้ก็หมายความว่า ต้องแลดฟันนี้ นะครับเออต้องแลดฟันนี้ หรือยังไง แต่คำว่าเคียวที่ว่าเรา เราอ่านแล้วมันแปลว่า แรดล้านและดอกทองนะครับเออ เราก็แปลกใจบางครั้งก็ เอามาใช้ มัน มันเป็นจังหวะที่ว่ามาใช้กับเ, เด็กมันก็ไม่ดีนะครับเออเด็กมันก็ไม่ดี แต่ไอ้คำพูดอันนี้ สมัยเด็กๆหรือว่าตอนนี้ผมก็ยังได้ยินชาวบ้านบางครั้ง ภาคกลางนี่แหละ ที่เขาพูดเขาจาเวลานั่นเขา เขาว่าใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ยังได้ยินอยู่คำคำนี้ สามคำเนี่ยยังได้ยินอยู่ แต่มันไปรวมกระจุกอยู่คำว่าเคียวนะครับ เออแต่มันแยกออกมาสามสี่คำเนี่ยที่ว่ามันความหมายมัน <coughs> มันไม่ลื่นหู บางครั้งเมื่อก่อนผมก็ได้ยินเขา ขอขอโทษนะครับเขาได้ยินเขาด่าเขาว่ากันนะ นะครับเออสมัยก่อนผมก็ได้ยินเดี๋ยวนี้ก็ยังมีบางคนก็ยังยังใช้คำนี้ด่าภาษาภาคกลางนะครับเออ ก็ยังยังยังคงใช้คำนี้อยู่ แล้วแต่นะครับมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ เพราะเราได้ยินบางครั้งเราก็ได้ยิน นะครับเออคำว่าเคียว นะครับภาคกลางมันก็ ที่ว่าแปลมาให้เข้าใจ ให้คนภาคกลางเขาเข้าใจ นะครับเออ บางครั้งเรา เราก็ได้ยินสมัยเด็กเราก็เคยได้ยินนะครับความหมาย ความหมายของคำว่าเคียวที่เขาแปลมาแล้วนะครับเออ ถ้ามาเป็นภาคกลางมันก็ไปอีกอย่างหนึ่งถ้าไปภาคอีสานเขาเรียกว่าเคียว นะครับ คำว่าเคียวบางครั้งเราก็ พูดยากนะครับพูดยาก จะมาให้เคียว ให้เคียวฟานี้ เหรอ ต้องเคียว หรือยังไง คำว่าเคียว ฟังดูมันก็ไม่เท่าไหร่ นะครับ แต่ถ้าคนรู้ความหมายแล้วมัน มันสะอึกเหมือนกันนะคำว่าเคียวเนี่ย นะครับคำว่าเคียว คำว่าเคียว แปลแล้วล่ะ มันฟังดูเหมือน มัน ไม่ประทับใจ <laughs> พูดยากไม่ประทับใจเราก็พูดไม่เคยนั่นคำว่าเคียวมันแปลว่าแรดว่าล้านว่าดอกทองอย่างเงี้ย เรามาใช้ นะ เอฟ ซี นะ พูดยาก ก็มันได้ยินหนาหูว่าเรา สองสามวันได้ยินหนาหูมากเลยแต่เราก็ไม่รู้ความหมายแต่เวลาเรารู้ความหมายแล้วเราก็สะอึกเหมือนกันนะ ว่าจะต้องเคียววันนี้ นะครับเออ แต่จริงๆแล้ว คนพูดเขาคิดยังไงเราไม่รู้นะครับคิดยังไงเราไม่รู้ นะว่า แต่เรามาแปลแล้วเรามาได้มาเห็นคำแปลแล้วเราสะอึกเหมือนกัน นะครับ ดีแล้วเป็นอย่างนี้แล้วดีแล้วไม่ต้องไปเคี้ยวหรอกนะครับเออ ขยับนิดๆหน่อยๆพอพอสวยพองามพอเหมาะพอเจาะนะครับ เออเอาความดีดีกว่าเอาความน่ารักดีกว่ามาสู้ นะครับ ไม่ต้องเอาเคียวมาสู้ นะครับ ก็ มันเป็นความหมายอะไรที่ว่า ถ้าแปลมาแล้วมัน มันดูแล้วมันไม่ดีไม่งามเลย เอาความน่ารักดีกว่านะครับเออเอาความน่ารักของน้องดีกว่า นะครับเอาแบบนี้ตัวตนแบบนี้ถึงจะดีนะครับ เออ น้องเขามีความน่ารักในตัว เอฟ ซี เขาติดตาม นะครับเขาติดตาม ใครจะเคียวใครจะยังไงก็ช่างเขาไป นะครับ ใครจะเคียวมากเคียวน้อยก็ ปล่อยเขาไป นะครับเออ เราเห็นแบบนี้ดีกว่านะครับดีกว่า เอาพองามพอเหมาะพอเจาะไม่ต้องเยอะไม่ต้องแรงนะครับไม่ต้องแรง เต้นเต้นอะไรก็ไม่ต้องแรง นะครับเอานิดๆหน่อยๆขยับนิดๆหน่อยๆ พอหอมปากหอมคอพอน่ารักน่าเอ็นดู นะครับไม่ต้องไปเคี้ยวมากเคี้ยวน้อยอะไรหรอกนะครับเออ ไอ้เคี้ยวอีกนะครับเออต้องเคี้ยวฟันนี้หรือยังไงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแค่นี้แหละไม่ต้องไปเคี้ยวกับเขาหรอก นะครับเออ เราฟังหนาหูมาสองสามวันเนี่ยก็หลายๆช่องเก่าก็พูดคำว่าเคียวบางครั้งมันก็ ไม่สมควรหรือยังไงเราก็ไม่เข้าใจนะครับเออ ก็เนี่ยก็คนรู้จักกันเนี่ยเขาเขาก็คุยกันเนี่ยเรื่องเคียวคำว่าเคียวบางครั้ง ก็ ผมก็คุยกับลูกค้านะครับเออ คุยกับลูกค้าลูกค้าเขาก็บอกว่า ก็ต้องดูประเด็นด้วยว่าใช้กันแบบไหนใช้กับใคร จะมาใช้กับพวกเด็กพวกอะไรนี่มันก็ไม่ถูกหลัก ถ้าเขารู้ความหมายแล้วมันไม่ดี นะครับมันไม่ดี แต่ไม่รู้ความหมายอะไรแล้วมันก็อาจจะผ่านๆไป แต่บางคนก็รู้ความหมายคำว่าเคียวมันก็ไม่เหมาะไม่เจาะนะครับเออ มันไม่เหมาะ เราก็แค่เป็นกำลังใจให้นะครับเออน้องเอาพองาม เอาพอดี ไม่ต้องไปเคี้ยวกับเขาหรอกนะครับ ต่อไปจะร้องเพลงนี้เปล่าไม่รู้ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่เมื่อคืนก็ยังร้องนะครับเห็นก็ว่ายังร้องแต่ผมไม่ได้ไปดู นะครับเออ น้องเขาก็เป็นมืออาชีพ นะครับเออ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ดิเรก Channel นะครับ เออ ก็ เพิ่งรู้ความหมาย เพิ่งรู้ความหมายคำว่าเคียว ก็เลยอยากจะมาเสนอ ให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ฟังอ่ะ คำว่าเคียวถ้ามาฟังผ่านๆมันไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเราไปแปลแล้วเรารู้ความหมายแล้วใครมาพูดว่าเราเคียวหรืออะไร หรือว่าคนที่ใกล้ชิดเรานะ คำว่าเคียวมันก็ไม่ดีนะครับ โอเคครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ